ทุกคน เคยเป็นเด็ก และความเป็นเด็ก ก็มีอยู่ในทุกคน สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาพบกับการตามล่าหาขนมกันอีกแล้วนะครับ แต่เป็นขนมที่แถมการ์ด นะครับ ซึ่งวันนี้แน่นอนครับ นั่นคือการ์ดของโอเดนย่านั่นเองนะครับ นี่นะครับ ซึ่งรอบนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศของการตามล่าหาการ์ดดราก้อนบอลภาคเด็กนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นท้าย part แล้วนะครับที่ มีลงใน เซเว่นน้อยมากๆนะครับ และรอบนี้ผมก็มาตามล่าหาในสาขาที่ ยังหลงเหลืออยู่นั่นเองนะครับ ดูจากคลิปนี้แล้วก็จะเห็นนะครับว่า ผมค่อยๆเปิดนะครับ เพราะว่าผมได้ทำการส่งการ์ดนั้นรุ่นแรกไปหมดแล้วนะครับ และที่เหลือนี้นะครับก็คือการ์ดที่ตกค้างตามสาขาต่างๆ ซึ่งถ้าเกิดใครนะครับสามารถสะสมครบ 66 แบบ ก็จะสามารถที่จะส่งแลกได้อยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีหมดกำหนดนะครับ เขตก็คือปลายเดือนกุมภานี้นั่นเองนะครับ อีกไม่กี่วันนี้แล้วนะครับ ซึ่งบางสาขาก็มีนะครับ มีขนม มีการ์ด แต่ บางสาขาก็ไม่มีนะครับ นี่นะครับ ซึ่งเมื่อเรามาถึงเราก็จะมองในโซนของขนมเลยนะครับ สิ่งที่ได้คือ ว่างเปล่าครับห่อสีทองโอเดนย่าไม่มีเลยนะครับ ถามว่าเจอบ่อยไหมแบบนี้เจอบ่อยมากนะครับ ตอนนี้นะครับผมแวะอยู่ประมาณสัก 10-20 สาขานะครับ จะเจออยู่แค่ 1-2 สาขานะครับ นี่นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่นะครับถ้ามีก็คือจะอยู่ด้านหลังร้านนะครับ จะไม่ได้อยู่ด้านหน้า เพราะว่า ค่อนข้างที่จะออกยากอยู่นะครับ นี่รอบนี้เราได้อะไรบ้าง นี่ก็ค่อยๆดูกันนะครับ มีหมายเลข 20 หมายเลขเท่าไหร่เดียนะครับ 38 หมายเลข 4 นะครับ ซึ่งเป็นหมายเลขที่ค่อนข้างที่จะมีออกเยอะมากๆนะครับ ส่วนหมายเลขที่ออกยากๆนะครับ ก็แน่นอนครับ ไม่ค่อยเจอนั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเลขท้ายๆนะครับ เลขท้ายๆเลขร้อยกว่าเลยนะครับ 102 107 นะครับ ประมาณนั้น อันนี้ 20 จะออกเยอะมากๆเลยนะครับ แต่รอบนี้ส่วนใหญ่นะครับที่ผมตามเก็บก็เพราะว่าผมจะเก็บไว้สะสมนั่นเองนะครับ เก็บไว้เป็นห่อแล้วก็มีการ์ดติดอยู่แบบนี้เลยนะครับ ผมจะไม่ได้ทำการส่งแลกนะครับ เพราะความสนุก นะครับ มันอยู่ที่การ ออกตามล่านะครับ แล้วก็เก็บสะสมไว้เป็น แบบนี้เลยนี่นะครับ พอเห็นแบบนี้แล้วนะครับ ก็จะนึกถึงตอนสมัยเราเป็นเด็กเนาะนะครับ เมื่อก่อนนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ตามร้านค้านะครับ ร้านชำทั่วไปนะครับ ซึ่งโอกาสที่จะซื้อเนี่ยนะครับแค่ห่อเดียวนี้ก็ลำบากแล้วนะครับเพราะว่าก็ค่อนข้างแพงนะครับเพราะว่าวัยเด็กเนี่ยเราก็จะไม่มีงบกันนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับเข้าสู่วัยทำงานแล้วนะครับดังนั้นเราก็จะสามารถที่จะ ซื้อได้มากขึ้นนั่นเองนะครับนี่นะครับอย่างที่บอกต้นคลิปนะครับว่าความเป็นเด็กมีอยู่ในทุกคนนะครับถึงแม้ว่าอายุจะมากขนาดไหนนะครับแต่ว่ากิจกรรมดีๆตรงนี้ก็ยังคง ทำให้เราย้อนนึกถึงความเป็นเด็กกันได้นั่นเองนะครับและนี่คือยาจิโรเบ้นะครับหมายเลข 84 ซึ่งเป็นหมายเลขที่ออกยากมากๆเลยนะครับจากขนมโอเดนย่านั่นเองนะครับ ไว้ติดตามชมในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เต็มไปด้วยเรื่องราวและพลัง เซนเซยา วันพีซร่วมกันเติมเต็มความฝันของเด็กหนวดในใจ แม้เวลาจะผ่านไป การ์ดเหล่านี้ยังคงมีค่า เป็นส่วนหนึ่งในความฝัน เป็นความสุขที่ไม่เคยหายไป